สวัสดีครับ ผมนิโคติน เป็นช่องที่เพิ่งหัดทำสปอยหนังเป็นครั้งแรกนะครับ คลิปแรกอาจจะดูไม่เข้าตาจึงขอคำติชมจากเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่องนี้จะทำสปอยหนังญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับ ใครที่เป็นแฟนหนังญี่ปุ่นก็มาติดตามช่องผมได้เลยนะครับ หนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ Tonight at Romance Theater จะเป็นอย่างไรเมื่อเราไม่สามารถสัมผัสตัวคนรักได้ หากเนื้อหาผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ครับ เราไปชมกันเลย เปิดเรื่องมานะครับ จะได้เห็นนางพยาบาลคนหนึ่ง ที่แชทกับแฟน แล้วจู่ๆหัวหน้าพยาบาลก็เดินมาถามว่าวัดไข้คุณปู่มากิโนะหรือยัง นางพยาบาลจึงตกใจแล้วรีบลุกขึ้น เตรียมของไปวัดไข้ ก็ได้บ่นไปพลางๆว่า สงสารคุณปู่เนาะที่แก่ขนาดนี้ไม่มีใครมาดูแล ขนาดตอนนั้นคุณปู่เดินแล้วหกล้ม หลานสาวยังไม่เข้าไปช่วยพยุงให้เลย บ่นให้หัวหน้าฟังไปพลางๆ แล้วหัวหน้าก็ไล่ให้นางพยาบาลไปวัดไข้คุณปู่ หลังจากที่นางพยาบาลได้ไปหาคุณปู่ในห้อง คุณปู่ได้เผลอทำกระดาษตก นางพยาบาลจึงเก็บให้แล้วถามว่ามันคืออะไรคะคุณปู่ คุณปู่ก็บอกว่ามันเป็นบทหนังที่ฉันได้เขียนตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้วน่ะ นางพยาบาลที่อยากจะฟังบทละครของคุณปู่ และด้วยความที่อยากจะอู้งาน จึงขอให้คุณปู่เล่าบทละครนั้นให้ตนฟัง ตัดภาพในปี หกสิบ เป็นเรื่องราวของมากิโนะเคนจิ ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ทำงานกับดาราดัง ด้วยความที่พระเอกซุ่มซ่ามจึงทำให้พระเอกถูกด่าอยู่บ่อยครั้ง พอตกดึก พระเอกก็ได้ไปโรงภาพยนตร์ที่พระเอกชอบไปดูเป็นประจำ และได้ทำการเหมาโรงหนัง เพื่อดูหนังที่ตัวเองชอบซ้ำไปซ้ำมา แต่คุณลุงเจ้าของโรงภาพยนตร์ได้เดินมาบอกข่าวร้ายกับพระเอกว่า พรุ่งนี้หนังเรื่องนี้จะเอาไปขาย ให้กับคนที่อยากได้แล้วนะ พระเอกจึงเสียใจอย่างมาก และตั้งใจดูหนังที่ตัวเองรักเป็นครั้งสุดท้าย หนังก็ตัดภาพมาในเรื่องที่กำลังฉายใกล้จะจบ ตัวละครในเรื่องกำลังล่ำลาและให้ของขวัญกับนางเอก เป็นเครื่องรางชิ้นหนึ่ง พระเอกได้มองหน้านางเอกในหนังอย่างใจจดใจจ่อ และพูดว่านี่คงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วสินะ พอผ่านไปสักพักจู่ๆได้มีลมพายุเกิดขึ้น และฟ้าผ่าใส่ที่โรงหนังที่พระเอกได้ทำการดูอยู่ และไฟฟ้าในโรงก็ดับ พระเอกด้วยความตกใจจึงทำการเดินไปรอบๆโรงหนังที่ไม่มีแสงไฟ และแล้วก็ได้ยินเสียงของคนคนหนึ่งดังขึ้น พอไฟติดพระเอกได้เจอกับนางเอก ด้วยความที่พระเอกสงสัยจึงคลานเข้าไปใกล้นางเอก พอนางเอกเห็นแบบนั้นจึงเอาขวดฟาดไปที่หัวพระเอกจนแตก และเดินออกจากโรงหนังมา นางเอกด้วยความสงสัยที่ไม่เคยเห็นสีมาก่อน จึงถามพระเอกว่าพวกนี้คืออะไร พระเอกก็ได้อธิบายและเล่าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับโลกนี้ให้ฟัง และพานางเอกหลบหนีไปเพื่อจะไม่ให้ใครตกใจ ระหว่างทางที่พระเอกกำลังพานางเอกกลับไปบ้าน ได้เจอกับตำรวจคนหนึ่ง ตำรวจด้วยความสงสัยที่เห็นหน้านางเอกจึงจะแตะตัวนางเอก นางเอกเลยเอาขวดฟาดไปที่หัวของตำรวจ และเดินหนี พอมาถึงบ้านของพระเอก พระเอกจึงได้เอ่ยปากถามนางเอกว่าทำไมถึงได้ข้ามมาโลกฝั่งนี้ล่ะ นางเอกที่ได้ยินเงียบไปสักพักแล้วตอบว่าโลกที่ข้าอยู่มันวนลูปไม่มีสีสันและน่าเบื่อ พระเอกด้วยความสงสัยก็ถามอีก แล้วถ้าออกมาแบบนี้หนังจะเป็นยังไงล่ะ เจอนางเอกสวนกลับไปว่า อย่าถามเยอะเป็นแค่คนรับใช้ แต่พระเอกที่ได้ยินจึงตอบว่าเป็นเจ้าชายไม่ได้เหรอ นางเอกเลยเอาสีฟาดไปที่หน้าของพระเอกอีกทีหนึ่ง นางเอกบอกว่าวันรุ่งขึ้นตัวเขาอยากให้พระเอกพาไปดูที่ทำงานของเขา พอรุ่งเช้า พระเอกได้ตั้งเงื่อนไขกับนางเอกว่าให้นางเอกซ่อนตัวห้ามให้ใครเห็น และระหว่างตอนเดินทางนางเอกได้เผลอทำเครื่องรางตกหายไปโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัว พอถึงที่ทำงานพระเอกได้วิ่งมาหาเครื่องสำอางและชุดเตรียมไว้ให้กับนางเอกจากนั้นนางเอกก็เลยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและแต่งหน้าทำให้นางเอกดูมีสีสันขึ้น และพระเอกได้อึ้งในความสวยของเธอและตกหลุมรักเธออีกครั้ง หลังจากที่แต่งหน้าทำผมเสร็จนางเอกเดินไปรอบๆงานที่พระเอกกำลังทำอยู่ และเอาสีมาระบายงานที่พระเอกเตรียมไว้ให้หัวหน้า หัวหน้างานมาเห็นจึงทำการด่ามากิโนะรัวๆและนางเอกได้เดินหนีไปและทำเรื่องราววุ่นๆสารพัดเช่นการขัดการทำหนังของผู้กำกับและเปลี่ยนระเบิดควันให้กลายเป็นระเบิดจริง ทำให้พระเอกถูกกระทืบและโดนตำรวจรวบตัวไปโรงพัก ทำให้พระเอกโกรธนางเอกมากและเอ่ยปากว่าจะไม่ช่วยนางเอกหาเครื่องรางที่ทำตกหล่น พอพระเอกกลับมาที่ทำงานฝนก็เกิดตกขึ้นมาด้วยความที่พระเอกเป็นห่วงนางเอกจึงไปช่วยตามหาเครื่องราง และคืนให้กับนางเอก ระหว่างที่คืนเครื่องรางได้มีลุงกินน้ำเกิดขึ้น พระเอกจึงพูดขึ้นว่า ไว้รอบหน้าเรามาดูลุงแฝดด้วยกันนะ แล้วก็ตัดภาพมาที่คุณปู่เล่าเรื่องพยาบาลได้ถามปู่เกี่ยวกับหลานที่ไม่ค่อยมาเยี่ยมปู่ และขอให้ปู่เล่าบทละครนั้นต่อ ตัดภาพมาในที่ทำงานของพระเอกสตูดิโอที่พระเอกทำงานอยู่นั้นได้มีการรับผู้กำกับหน้าใหม่พระเอกจึงดีใจอย่างมากแต่พระเอกไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วคุณโทโกะเป็นคนให้โอกาสเขานั่นเอง หลังจากที่พระเอกต้องเขียนบทละคร แต่เขายังไม่รู้เลยว่าจะเอาบทละครอย่างไรดี จึงไปพูดคุยกับเจ้าของโรงภาพยนตร์ และเจ้าของโรงภาพยนตร์ จึงได้เล่าเรื่องความรักของชายหญิงคู่หนึ่ง พระเอกที่มีไฟจึงเหลือบไปเห็นภาพคู่หนึ่งที่ติดฝาผนังของโรงหนังเขาจึงได้คิดบทละครที่สร้างมาจากชีวิตประจำวันของเขาตัวละครต่างๆหรือหนังเรื่องนี้คือชีวิตจริงของเขานั่นเอง ระหว่างที่พระเอกกำลังเขียนบทละครนั้น นางเอกที่ว่างๆไม่มีอะไรทำจึงขอให้พระเอกพาเธอออกไปเที่ยว พระเอกจึงถือโอกาสนี้พานางเอกไปเที่ยวเพื่อหวังว่าจะได้บทละครดีๆมาเขียน พานางเอกมาดูดอกไม้มากิโนะจึงขอโอกาสนั้นจับมือนางเอกแต่นางเอกไม่จับด้วยและหันหลังไป พอไปเที่ยวงานฤดูร้อน พระเอกได้ซื้อน้ำแข็งใส มาป้อนให้กับนางเอกหนึ่งคำ นางเอกบอกว่าอร่อยมาก พอพระเอกจะป้อนต่อ นางเอกหันหลังกลับ และเดินหนีพระเอกไป โดยไม่รู้เลยว่าคุณโทโกะได้มาเห็นทั้งคู่อยู่ได้สักพักแล้ว แล้วก็ตัดภาพมาในตอนกลางคืน งานดอกไม้ไฟ พระเอกได้ทำการแต่งตัวเป็นเจ้าชาย และคุกเข่ามอบดอกไม้ให้กับเจ้าหญิง แต่นั่นก็ไม่เป็นผล เธอไม่รับ และก็เดินหนีพระเอกเช่นเคย ด้วยความที่อยู่ด้วยกันบ่อยๆ นางเอกจึงเริ่มหลงรักพระเอกทีละนิดทีละน้อย โดยที่เขาไม่รู้ตัว นางเอกที่อยากจะเห็นพระเอกได้บทละครดีๆ จึงเรียกให้พระเอกมาจูบคั่นกลางระหว่างตู้โทรศัพท์ ระหว่างนั้นนางเอกก็ได้เกิดหัวเราะขึ้น เพราะว่าพระเอกจูบไม่เป็นนั่นเอง พอตกเย็น นางเอกก็ได้ถามหาบทละครของพระเอกว่าบทละครเรื่องนี้พระเอกจะให้ตอนจบเป็นอย่างไร พระเอกเลยบอกกลับไปว่า ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลย จากนั้นภาพก็เล่าว่านางเอกได้อยู่บ้านคนเดียว และจู่ๆคุณโทโกะก็มาหาที่บ้าน และชวนนางเอกออกไปพูดคุยกันที่ร้านกาแฟ คุณโทโกะเอ่ยปากขึ้นมาถามนางเอกว่า คุณกำลังคบหากับมากิโนะอยู่เหรอ นางเอกได้ตกใจ และมองไปที่สีหน้าของคุณโทโกะ นางเอกมั่นใจว่าคุณโทโกะชอบพระเอกแน่นอน จึงบอกไปว่าอะไรนะ เป็นไปไม่ได้หรอก ฉันกับมากิโนะก็แค่ญาติห่างๆกัน จะเป็นแบบนั้นได้อย่างไรเล่า คุณโทโกะที่ได้ยินจึงดีใจอย่างมาก และตอบว่าค่อยโล่งอกไปหน่อย ตัดภาพมาหานางเอกที่ได้อยู่บ้านคนเดียว มือของเขาได้กลับกลายเป็นสีขาวดำ เขาตั้งใจจะบอกพระเอกเกี่ยวกับความลับเรื่องนี้ พอตกดึกพระเอกได้ชวนนางเอกไปดูหิ่งห้อยในป่า แล้วพระเอกก็มีบางสิ่งบางอย่างที่จะให้นางเอก แต่นางเอกก็ขัดขึ้นมาว่า เรื่องของเราเป็นไปไม่ได้หรอก ฉันมีความลับที่อยากบอกคุณมานานแล้ว คือตัวของนางเอกไม่สามารถรักกับใครได้ ก็เพราะว่าเขาไม่สามารถสัมผัสกับใครได้ พอสัมผัสร่างกายของคนอื่น เขาก็จะสลายหายไป พระเอกเงียบไปสักพัก นางเอกก็พูดขึ้นมาอีกว่า ที่เขาข้ามมาในโลกใบนี้ ก็เพื่ออยากจะเจอมาคิโนะ เพราะมาคิโนะไม่เคยลืมเรื่องราวของเจ้าหญิงเลย และมีความสุขในทุกๆครั้งที่ดูหนังที่เจ้าหญิงแสดง และพระเอกก็บอกขึ้นมาว่า อย่าพูดเลยนะ เรื่องแบบนี้ นางเอกก็บอกกลับไปว่า ความรักของเรามันเป็นไปไม่ได้หรอก และเดินหนีพระเอกไป และด้วยเรื่องราวแบบนี้ทำให้พระเอกไม่สามารถทำให้หนังจบแบบ happy ending ได้ พระเอกจึงเครียด และได้ไปดื่มเหล้า ระหว่างที่ดื่มเหล้าคุณโทโกะก็ได้มาเจอกับพระเอกและขอดื่มเป็นเพื่อน ก่อนที่จะแยกกันกลับบ้าน คุณโทโกะได้สารภาพรักกับพระเอก และภาพได้ตัดมาฝั่งของนางเอกได้เจอแหวนของพระเอกที่พยายามจะให้เธอตลอดเวลา เธอคิดได้ แล้ววิ่งตามหามากิโนะทั่ว สุดท้ายเธอก็มาเจอกับมากิโนะ แต่พอเธอจะเดินเข้าหามากิโนะ เขากำลังพูดกับเพื่อนชินทาโร่ว่า คิดยังไงกับคนที่รักแต่ไม่สามารถสัมผัสตัวกันได้ นางเอกได้ยินจึงคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ทำให้พระเอกคิดมากทำให้เธอหนีออกจากบ้านไป ระหว่างที่นางเอกหนีออกมาจากบ้านได้พบกับคุณฮอนดะเข้า คุณฮอนดะเจ้าของโรงหนังจึงชวนนางเอกไปพักที่โรงหนังก่อน ตัดภาพมาที่ทำงานของพระเอก สตูดิโอได้อนุมัติให้พระเอกทำหนังต่อไป แต่เสียดายที่บทละครของเขานั้นยังไม่เป็นที่พึงพอใจเท่าไหร่ เพราะว่าคนสมัยก่อนนั้นเขาชอบตอนจบที่ happy ending พอพระเอกกำลังเดินทางกลับนั้น พระเอกได้มองเห็นลุงแฝดที่สัญญากับนางเอกไว้ตอนต้นเรื่องว่า จะไปดูด้วยกัน พระเอกจึงรีบวิ่งมาดูที่จุดเดิม แต่พอมาถึง นางเอกก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว แต่พระเอกก็ยังไม่หยุดความพยายามนั้น วิ่งไปเรื่อยๆ และไปจบที่โรงหนังของคุณฮอนดะ และได้รู้ว่า เจ้าหญิงได้อาศัยอยู่ที่โรงหนังของคุณฮอนดะ พระเอกได้ยินอย่างนั้น จึงจะวิ่งไปหาเจ้าหญิง แต่คุณฮอนดะได้เอ่ยปากว่า เจ้าหญิงไม่ได้อยากเจอมากิโนะอีกแล้ว พระเอกเงียบไปสักพัก และเดินกลับบ้าน มาทางฝั่งของคุณโทโกะ ที่ได้อ่านบทของพระเอก จึงรู้ได้ทันทีว่าพระเอกนั้นได้รักเจ้าหญิงมิยุกิมาก เธอจึงได้ไปหาพระเอกที่กำลังเศร้า และเล่าไปว่าได้ไปหาเจ้าหญิง และเจ้าหญิงก็ให้คำปรึกษา เรื่องของมากิโนะต่างๆนานาว่าเป็นคนซุ่มซ่าม ว่าเป็นคนไม่เอาไหน ให้ดูแลเขาให้ดี แต่เห็นแบบนั้นมากิโนะก็เป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่ง ความที่โทโกะรู้ว่ามากิโนะนั้นไม่ได้รักตัวเองแล้ว โทโกะจึงเอ่ยปากว่าจะตีตัวออกห่างพระเอกเอง และจะตัดใจจากพระเอก พระเอกจึงรู้ได้ว่านางเอกก็แอบมีใจให้เขาเหมือนกัน จากนั้นเขาก็รีบวิ่งไปหานางเอกที่โรงหนังคุณฮอนดะ เมื่อได้เจอกับนางเอก พระเอกได้บอกว่ากลับบ้านกันเถอะนะ แต่นางเอกบอกว่าไม่ได้หรอก และบอกอีกว่า นายควรจะเจอรักดีๆเหมือนคู่อื่น แต่ฉันกลับทำอะไรให้นายไม่ได้สักอย่าง พระเอกที่ได้ยินเลยตอบไปว่า แต่ว่าผมต้องการแค่คุณคนเดียวเท่านั้น ผมรักคุณ และนางเอกที่ได้ฟังจึงตอบกลับพระเอกไป ว่าได้ยินแค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว งั้นช่วยกอดตัวนางเอกเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม ขอแค่ครั้งสุดท้าย และพระเอกได้เดินไปที่นางเอกพร้อมจะจับตัวของเธอ ตัดภาพมาในปัจจุบัน พยาบาลที่ได้อินกับบทละคร จึงถามคุณปู่ว่า หลังจากนั้นเรื่องเป็นยังไงต่อล่ะคะคุณปู่ คุณปู่ตอบกลับว่า เรื่องมีถึงแค่นี้แหละ และพยาบาลได้ทำการขอให้คุณปู่แต่งเรื่องนี้ให้จบ และจู่ๆก็มีเสียงประตูเปิดขึ้น ซึ่งก็เป็นใครไม่ได้ก็คือนางเอกของเราเจ้าหญิงมิยุกิ ที่ยังคงความสาวไว้ไม่แก่ลงเลย และทั้งคู่ก็ยิ้มให้กัน พอนางเอกที่มารับพระเอกในวัยชรากำลังจะพาพระเอกที่แก่ชรานั่งลงบนเก้าอี้ แต่พระเอกก็ได้เผลอหกล้มลงไป นางเอกที่ได้เห็นจึงตกใจ และกำลังจะเดินเข้าไปช่วยพยุง แต่คุณปู่บอกว่าไม่เป็นไร นางเอกจึงหยุด และก็มีเสียงซุบซิบจากชาวบ้านว่า นางเอกทำไมไม่ช่วยคุณปู่ล่ะ ทำไมไม่ช่วยพยุงคุณปู่ พอนั่งกันเสร็จ คุณปู่ได้เล่าว่า วันนี้คุณปู่ได้เล่าบทละครนั้นให้พยาบาลฟัง และคุณพยาบาลขอให้เขาเขียนบทละครนี้ให้จบพระเอกในวัยชรา ที่เหลือเวลาในช่วงชีวิตไม่มาก จึงตั้งใจเขียนตอนจบ ระหว่างนั้นนางเอกก็พูดขึ้นมาว่า อยากให้ตอนจบของเรื่องนี้มีความสุขจังเลย ปู่ได้ยินจึงตอบกลับว่า จะให้ตอนจบมีสิ่งที่เธออยากได้เป็นของขวัญนะ และพระเอกในวัยชราก็ได้เข้ามาเขียนตอนจบของเรื่องให้แฮปปี้ที่สุด แล้วก็ตัดภาพมาที่พระเอกในบทละคร บอกกับนางเอกว่าต่อให้สัมผัสกันไม่ได้ หรือเป็นคนของโลกอื่น ผมก็ยังอยากอยู่กับคุณนะ และขอให้นางเอกตามใจเขาบ้างจะได้ไหม พระเอกก็บอกอีกว่าจะทำให้นางเอกมีความสุขให้ได้ นางเอกจึงตอบกลับมาว่าเขาจะคอยเคียงข้างพระเอกตลอดไป และภาพก็ตัดมาที่พระเอกกับนางเอกแต่งงานกัน กำลังเตรียมตัวที่จะถ่ายรูปคู่ เป็นภาพนางเอกกับพระเอกที่อยู่ห่างกันมาก และแล้วสตูดิโอที่พระเอกทำงานล้มละลาย พระเอกจึงได้ไปเก็บของและได้เจอบทภาพยนตร์ของตัวเอง และเรื่องก็จะตัดมาที่นางเอกกำลังดูรูปภาพที่เขาถ่ายคู่กับพระเอกในวัยหนุ่ม คิดถึงวันวานที่พระเอกพานางเอกมาเดินริมชายหาด แล้วเอาผ้ามาให้นางเอกจับด้วยกันจนกระทั่งวัยชรา จู่ๆก็มีโทรศัพท์เข้ามาหานางเอก นางเอกรับสายและนิ่งเงียบไป แล้วก็ตัดภาพมาที่นางเอกกำลังวิ่งไปหาพระเอกที่โรงพยาบาล พอมาถึงนางเอกได้มองหน้าพระเอกและบอกว่า จะนอนไปถึงไหนกัน ตื่นขึ้นมาได้แล้ว และร้องไห้ออกมา พระเอกที่เหลือเรี่ยวแรงเพียงน้อยนิดในวัยชรา บอกกับนางเอกว่าไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ พระเอกก็ถามกับนางเอกว่า อะไรที่สวยงามที่สุด นางเอกก็ตอบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเอกพาไปให้ดู พาไปดูกันสองคน ลุงกินน้ำ ลุงแฝด คำพูดที่บอกตอนดูหิ่งห้อย สิ่งที่ได้เห็นตอนยืนเคียงข้างเจ้า เป็นความงดงามที่สุดที่ไม่อาจลืมได้ และขอบคุณพระเอกที่คอยตามใจตลอด ได้มือของนางเอกไปกุมที่มือของพระเอกไว้ และกอดพระเอกในวัยชรา และทั้งคู่ก็กอดกัน นางเอกได้สลายหายไปต่อหน้า รุ่งเช้าพยาบาลเดินมาหาคุณปู่ที่สิ้นลมหายใจ และเห็นบทละครที่คุณปู่เขียนไว้จนจบ แล้วก็ตัดมาในเรื่องที่พระเอกเขียนไว้จนจบ คือการที่พระเอกได้เข้าไปในโลกของนางเอก หรือโลกขาวดำและได้มอบดอกกุหลาบสีแดงให้นางเอก พอนางเอกรับดอกกุหลาบ โลกสีขาวดำที่เป็นอยู่ จึงมีสีสันขึ้นมา ทั้งคู่ยิ้มให้กัน และได้กอดจูบกับพระเอก happy ending ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ